วันนี้ขอพาไปดูเตียงค่ะ ที่ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอนก็สบายนะคะ ที่สำคัญสามารถปรับได้ถึง 4 ระดับเลยนะคะ จะสบายขนาดไหนวันนี้พาไปชมค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมี Ultra Bed ครับ เตียงนอนพับได้ 4 ขา 4 ระดับ เลือกปรับได้ถึง 180 องศา โอ้โห คุณผู้ชมสามารถนำไปนอนดูทีวี เล่นโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่อ่านหนังสือได้สบายๆ เพราะว่าเรานี่แถมไปเลยครับ เบาะรองนอนสี two-tone ฮะ มาพร้อมกับหมอนรองคอที่สามารถปรับเลื่อนได้แบบนี้ และยังมีกระเป๋าข้างฮะใส่ทั้งหนังสือโทรศัพท์นะครับ มาดูโครงสร้างกันหน่อยครับ มีขาเตียงถึง 4 ขา นี่เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดู ไม่กระดกเลยนะครับ ออกแบบมาดีจริง ๆ ครับ สามารถพับเก็บง่าย ไม่เปลืองพื้นที่ช็อปตอนนี้ Ultra Bed เตียงนอนพับได้ 4 ขา 4 ระดับครับ พร้อมกับหมอนรองคอกระเป๋าข้าง และยังมีเบาะรองนอนสี two-tone หนานุ่ม ยังไม่พอครับ เราแถมฟรีโต๊ะสนามพับได้อีก 1 ชุด รวมมูลค่าทั้งสิ้นแล้ว 3,880 บาท แต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้น รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ 02 100 7066